สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับผมจะมาบอกอธิบายกติกาการแจกของรางวัลดาบพิฆาตอสูรมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่ามีน้องๆไม่เข้าใจว่าที่อยู่พิมพ์ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดการลงทะเบียนเลยแบบถ้าทำตามครบนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขั้นแรกนะครับถ้าใครเข้ามา ที่เพจ NEGIKILEN นะครับผมจะทำตามขั้นตอนให้ทุกคนได้ดูเลยนะ อันเนี้ยเป็นลิงก์ลุ้นลุ้นรางวัลสำหรับผู้ติดตามนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ถ้าคลิกผ่าน Facebook นะครับ ให้ทุกคนทำการพิมพ์อีเมลที่เป็น Gmail ของเรานะครับ หรืออีเมลที่เราใช้ในการเข้าล็อกอินของ YouTube นั่นแหละนะครับ ก็พิมพ์ไปแล้วก็ใส่รหัสไปมันถึงจะเข้าได้นะครับ แต่วิธีการถ้าสมมุติว่าเราไม่เราไม่ได้ล็อกอินตรงนี้ไว้เราจำรหัสไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้เข้าทางหน้า YouTube นะครับ search หาช่อง NEGIKILEN กดเข้าไปนะครับ เข้ามาที่แถบชุมชนครับทุกคน อ่าแล้วก็มาที่กิจกรรม ตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำการโพสต์ไว้ในชุมชนนะครับ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ แล้วกดเปิดด้วยโคมครับ ที่เมื่อกี้มันถามอีเมลเพราะอะไร เพราะว่าเรากดจาก Facebook Facebook เนี่ยคือมันคนละค่ายกับ Google ครับทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเรากดผ่านเข้ามาในเว็บเบราว์เซอร์ของมันเนี่ย มันจะไม่ล็อกอินให้ว่างั้นเถอะว่ามันมันก็ขัดขากันนิดนึงนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเรากดผ่าน Google Chrome ผ่าน YouTube เนี่ย มันจะล็อกอินให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเวลาเราเล่น YouTube เนี่ย มันก็จะล็อกอินไว้อยู่แล้วนะทุกคน เมื่อเข้ามาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้อ่านกติกาทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ ทำตามขั้นตอนกติกาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดติดตามทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นกด Subscribe ที่ YouTube นะครับ กดติดตามที่ TikTok นะครับ กดติดตามที่ Facebook Page นะครับ กดเข้ากลุ่มดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็อ่านกติกาให้เรียบร้อย ตอนนี้มีกลุ่มใหม่นะครับ เป็นกลุ่มที่ผมได้ทำการตั้งไว้เผื่อรอเกมมานะครับ ในโอกาสที่ตั้งกลุ่มใหม่นะครับ ก็จะทำการแจกเสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรด้วยหนึ่งรางวัลนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็กดเข้ากลุ่มใหม่ไปด้วยนะครับผม เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีให้เขียนชื่อจริงนามสกุลจริงก็พิมพ์ไปเลยครับ อ่า นี่สมมุตินะครับ NEGIKILEN สมมุตินะ อายุเท่าไหร่ครับ พิมพ์ไปเลยอ่ายี่สิบ ที่อยู่เบอร์โทรครับทุกคนตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผมทำการขอที่อยู่เบอร์โทรเพื่ออะไร เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กๆนะครับทุกคน แล้วเวลาทุกคนได้ของรางวัลเนี่ย แล้วพี่ NEGI ไปตามในคราวที่แล้วที่แจกดาบไปเนี่ย ไปตามชื่อที่อยู่ แล้วน้องไม่พิมพ์ตอบกลับมา ก็เท่ากับน้องไม่ได้สิทธิ์นั้นนะครับ พี่ NEGI เลยให้ทำการพิมพ์ที่อยู่และเบอร์โทรไว้ ที่อยู่มีอะไรบ้างจำตรงนี้ดีๆนะครับจำตรงนี้ดีๆนะที่อยู่จะมีบ้านเลขที่ครับ เช่นบ้านเลขที่หนึ่งสองสาม ถนน ถนนอะไรอ่ะสมมติถนนอิสรภาพ ถนนเสร็จแล้วถ้าใครอยู่หมู่บ้านนะครับก็พิมพ์ชื่อหมู่บ้านมาด้วยนะ หมู่บ้านอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ไหมเสร็จปุ๊บ มันจะมีคำว่าตำบลหรือแขวงนะครับทุกคน แขวงอ่ะเช่นแขวงวัดกัลยาอ่ะสมมุตินะ แล้วก็จะมีเขตครับทุกคนเขตต้องมีนะครับเขตอะไร เข เขตอ่ะธนบุรีอ่ะสมมุติจังหวัดครับทุกคนต่อด้วยจังหวัดกทม หรือจังหวัดอะไรก็ตามที่น้องๆทุกคนอยู่และตามด้วยรหัสไปรษณีย์นะครับเช่น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์หลังจากนั้น เบอร์โทรศัพท์ครับสำคัญมากๆที่พี่ NEGI ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะตกหล่นในเรื่องของที่อยู่ตรงนี้นะครับการได้เบอร์โทรพี่ NEGI จะโทรยืนยันได้ง่ายกว่าแต่ว่าทางที่ดีครับแนะนำให้ใส่ที่อยู่ให้ครบถ้วนนะครับก็คือผมแจกทุกสัปดาห์ถ้ารายชื่อมันที่อยู่พร้อมเนี่ยผมก็สามารถส่งได้ในอีกวันหนึ่งเลยสามารถส่งของให้ทุกคนได้รวดเร็วนะครับย้ำกันอีกทีนะครับที่อยู่มีอะไรบ้างบ้านเลขที่ครับ ถ้าใครอยู่หมู่บ้านก็ใส่ชื่อหมู่บ้านมาด้วยตำบลหรือหมู่ต่างๆนะครับถ้าใครอยู่ต่างต่างจังหวัดเช่นหมู่สองหมู่สี่หมู่ห้าใส่มาด้วยนะครับ ชื่อถนนครับแขวงหรือตำบลครับเขตที่อยู่ครับ จังหวัดที่อยู่ครับ และก็รหัสไปรษณีย์ครับอย่าลืมที่สำคัญเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับผม แค่นี้เองครับทุกคนง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเราจะมาสู่ขั้นตอนของหลักฐานการติดตาม YouTube นะครับทำยังไงนั่นก็คือการแคปหน้าจอนั่นเองครับทุกคนถ้าทุกคนกด Subscribe แล้วให้ทำการแคปหน้าจอครับเข้ามาที่ช่อง TikTok NEGIKILEN ครับ ทำการแคปว่ากดติดตามแล้วนะครับหลังจากนั้นครับมาที่หน้าเพจ Facebook NEGIKILEN Channel ครับ มันจะมีปุ่มให้กดติดตามใช่ไหมให้เราทำการแคปครับ อ่านี่นะครับกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูร ที่เป็นกลุ่มของพี่ NEGI นะครับให้ทำการ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับว่าเราได้ทำการเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วหลังจากนั้นครับทุกคนให้เข้ามากดคำว่าเพิ่มไฟล์ครับ อ่าเพิ่มไฟล์เลือกไฟล์จากอุปกรณ์กดอนุญาตครับแตะค้างไว้ครับถ้าใครขึ้นแบบหน้าของพี่ NEGI นะครับแตะค้างไว้เพื่อที่จะเลือกหลายรายการนะครับเลือกภาพทั้งหมดที่เราติดตามทั้งหมดแล้วกดเลือกครับ หลังจากนั้น กดอัปโหลดได้เลยครับ เมื่ออัปโหลดแบบนี้เสร็จเรียบร้อย กดส่งครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำถูกต้องตามกฎกติกาทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าทุกคนทำการใส่ผิดนะครับ กดกลับมาที่ลิงก์เดิมนั่นแหละครับ แล้วกดแก้ไขการตอบของคุณได้ครับ เข้ามาแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องได้ครับนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลนะครับ ที่พี่ NEGI จะแจกให้ทุกคนนะครับ ที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม แล้วก็นั่นแหละฮะ พอลงทะเบียนแค่ครั้งเดียวพอนะครับ ก็จะสุ่มจับรายชื่อนะครับ ใครที่จับได้ของรางวัลไปแล้วนะครับ ก็คือใช้ได้แค่หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะครับ ในการลุ้นของรางวัลนั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนไปลงทะเบียนกันอย่างถูกต้องด้วยนะครับ อยากจะแจกให้ทุกคนที่รักในดาบพิฆาตอสูรจริงๆนะครับ แล้วก็กติกาตรงนี้ไม่ไม่ไม่ต้องมี like and share ไม่ต้องมีอะไรใดๆทั้งสิ้น แค่มาลงทะเบียนกรอกข้อมูลที่จำเป็นในการส่งของแค่นั้นเองนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นของที่พี่ NEGI จะแจกแล้วนะครับผมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและได้ของรางวัลไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ ผมจะทำการสุ่มจับรายชื่อทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ในทุกวันอาทิตย์ไปพร้อมกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ